ค่ะก็สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ พวกเราถามกันมาเยอะนะคะเรื่อง ที่มานะคะ ของที่ระบบประมวลมาให้นะคะของ เมนู รายงานพิสูจน์ยอดเงินสะสมและทุนเงินสำรองสะสมนะคะ ก็เมื่อเราเข้ามาปุ๊บเราก็คลิกไปที่เงินสะสมนะคะ ส่วนคนที่ไม่ตรงนะคะก็อาจเกิดจากสาเหตุ1เราทำเข้าไปไม่ถูกต้อง 2 ระบบประมวลไปไม่ถูกต้องนะคะ นอกจากนั้นก็ของพี่เองก็ถูกต้องดีนะคะยกเว้นว่าส่วนที่เป็นสำรองพวกนี้ที่ต้อง export มาแก้เนาะ นะคะเดี๋ยวมันจะมีที่เราไปตรวจสอบนะคะก็ ไปดู ข้อเท็จจริงของเรานะคะก็ถ้าเกิดว่าเราไปการเงินไปคลิกขยายเวลาโน่นนั่นเบิกจ่ายไม่ครบอะค่ะมันก็ไม่ตรงนะคะ แล้วเงินสะสมเงินทุนสำรองสะสมนะคะก็ ให้ยึดตามเล่มฟ้าของสตง.นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครใช้ไฟล์ของ e LAAS ก็ export ไปแก้หรือถ้าใช้ไฟล์ที่พี่แจกก็ ยึดตามนั้นได้เลยนะคะก็มากรอกเองนะคะก็ตัวนี้มาจากไหนก็มาจากงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ก็คือ <coughs> เดี๋ยวพี่ export ไปแล้วยังเดี๋ยวพี่ export ไปดูก่อนเนาะให้มองภาพ นะคะ นายพิสูจน์ ค่ะ นะคะ55นะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูเอาตัวที่มีปัญหา นะคะตัวเลขสีฟ้าตัวนี้ค่ะเราสามารถคลิกไปได้ ว่ามันมาถูกต้องไหมนะคะตัวนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดเราผิดเองนะคะเราก็ export ไฟล์ไปแก้หรือก็ไปใช้ไฟล์พิสูจน์แต่ถ้าเกิดว่าระบบประมวลผิดก็แจ้ง KM ไปนะคะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะตัวเลขสีฟ้าเนี่ยเงินสะสมที่ได้มาแล้ว ทั้งที่ไม่ได้ก่อหนี้และที่ก่อหนี้นะคะแต่ยังไม่ได้บันทึกบัญชีหนี้สินนะคะก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิกปุ๊บนะคะ นะคะ ก็จะพามาให้เราเห็นนะคะว่าที่เรากันเงินสะสมเนี่ยของพี่ไม่ได้ก่อหนี้ไงนะคะก็2.8 ล้านเนาะ นะคะก็ตัวนี้เราก็ไปตรวจสอบดูกับระบบมือของเราว่ามันใช่ไหมนะคะถ้าไม่ใช่ ก็แก้เองนะคะแต่ถ้าระบบผิด เราก็แจ้ง KM เข้าไปนะคะ ส่วนตัวไหนอีกนะคะ ตัวถัดมานะคะ ก็ตัวเลขสีฟ้านะคะพวกเราไปแก้ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ส่วนถ้าเราคิดว่า ระบบเราถูกก่อนหน้านี้รายงานการเงินนู่นนี่นั่นน่ะเราหักที่ประเภทแล้วนะคะ ดึงมาผิดนะคะ ดึงมาผิดนะคะก็แจ้งเคลมไป นะคะ นะคะ ก็คลิกเข้าไปตัวนี้นะคะ มันก็ จะเป็นรายงานการเงินทั้งหมดค่ะ ที่ไม่ได้ก่อหนี้และที่ก่อหนี้แล้วแต่ยังไม่ได้ตรวจรับตั้งหนี้ค่ะมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเราก็ไปตรวจสอบรายการพวกนี้ ว่าเราทำไว้ถูกต้องไหมนะคะ นะคะถ้าถูกก็ตามนี้ได้เลยถ้าไม่ถูกก็ ถ้าก็ไปดูว่าเราผิดหรือว่าระบบผิดนะคะ ส่วนเงินนะคะเงินก็ เดี๋ยวไปดูพาเข้าไปดู งบแสดงฐานะการเงินนะคะ เงินสดพวกนี้ค่ะ ที่จริงต้องไปดูที่งบนะที่มันรวมของลูกล่ะค่ะก็เราไปหักของลูกออกนะ58 ล้านนะ ที่ export ออกมาก็คือหัก ลูกไปแล้วนะคะก็เหลือเฉพาะของแม่นะคะหนี้สินตัวนี้นะคะ หนี้สินตัวนี้1597นะคะ เราก็ไปดูนะคะ หมวดหนี้สินก็พี่ปูบอกว่าทั้งหมดเลยนะคะก็ นะคะรวมกัน นะคะก็เนี่ย รวมหนี้สินเนี่ยค่ะทั้งหมดเลยค่ะยกเว้นรายได้รอการรับรู้ระยะยาวค่ะตัวนี้ก็หักส่วนที่เป็นของลูกออกค่ะมันก็จะตรง เนาะ นะคะ ก็อย่างอื่นนะคะ เงินสะสมตัวนี้ก็มาจากยี่ประเภทนะ30 กันยานะคะ ที่เราเหลืออยู่เท่าไหร่อะตอนนั้น นะคะก็ตัวนี้นะคะก็คือตัวนี้เองนะคะ
รถตั้งแคมป์เหรอเนี่ยใช่จ้าดูสิแค่เธอเปิดด้านหน้านะคนขับก็ออกมาได้ด้วย
นะคะ
ฮะ ไอ้นนท์ไหม
นะคะก็หักออกไปนะคะก็ ประมาณนี้ค่ะแต่ว่า ถ้าของพวกเราแตกต่างจากนี้นะคะก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วไปตรวจสอบนะคะ ไปตรวจสอบดู นะคะ ถ้าเราผิดเองเราก็ต้องยอมรับนะคะก็ไปแก้เนาะ นะคะ
จริงๆเลยนะคะฟ
ก็มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรส่วน นี่ค่ะพอมามีนานะคะตัวนี้ก็มาจาก เรียกว่าเพศ <coughs>
วันนี้ลูกค้า
ที่มันรับคืนมานะคะตัวนั้นพวกเราน่าจะเข้าใจอยู่แล้วเนาะ
ของเล่นได้แล้ว ไม่ฉันจะรีบไปที่บ้านเหมือนกัน นี่เงินหมดทั้งตัวเลยฮะแพทเจ๊ กันนะ แล้วนี่เงินทอนจากบิง ขอบคุณฮะแพทเจ๊ บ๊ายบายบิง ขอให้สนุกนะ ได้ฮะเรากลับไปเล่นรถเข็นกันเลยได้ไหมฮะฟอส
ได้สิ ไปกันเถอะ บ๊ายบายนะ
บายฟลอฉันอยู่ข้างนอกนะโซล่า เออ
อะไรเหรอบิง
โอ้ เออ ผมว่า ผมอยากนั่งเครื่องบินมากกว่าฮะ
นะคะ นะคะก็คือตัวนี้เนาะก็ตามที่พี่ปูได้อธิบายไว้ในคลิปก่อนนะคะ
อ้าว มา
ส่วนรับคืนในปี65นะคะที่ระบบดึงให้ก็จาก ก็นี่ค่ะจากพวกใบผ่านรายรับของพวกเราเนี่ยค่ะ เนาะลองบวกกันดูนะคะก็ประมาณนี้ นะคะ ก็ให้นึกถึงข้อเท็จจริงแล้วกันนะคะก็ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่า ของใครนะคะสตง.ตรวจรับรองแล้วนะคะก็ให้ยึดตามนั้นนะคะยึดตามที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่น่าจะไม่ถูกในระบบเนาะน่าจะต้องแก้ไขงบก็ยึดตามงบมือนะคะส่วนตัวนี้เป็นสำรองนะคะ เนาะ บัญชีต่างๆก็ยึดตามงบมือของเรานะคะ ค่ะก็นะไม่งงเลยเนาะคลิกไปดูไปตรวจสอบดูนะคะก็แต่ละเคสเนี่ยไม่เหมือนกันอาการไข้ไม่เหมือนกันนะคะ ว่ามันประมาณไหนนะคะก็ส่วนมาก ก็มันฟ้องขึ้นมาทั้งหมดนั่นแหละที่เราไปการเงินไว้ไม่ถูกต้องลืมขยายบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยไม่ตรงนะคะ ก็เพราะนั้นก็อย่าไป ซีเรียสอะไรมากมายก็ให้ไปดูยึดหลักข้อเท็จจริงก็ยึดตามเรื่องฟ้านะคะแล้วก็ ใช้ไฟล์ที่แจกก็ได้นะคะส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันปี65เนาะแก้ไขถูกต้องนะคะ ค่ะก็สวัสดีค่ะสำหรับ